สวัสดีครับ มาพบกับกระผมอีกแล้วนะครับ ทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาตามหาเหรียญเหมือนเดิมนะครับ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า บางเหรียญที่ผมรับซื้อนั้น อาจจะไม่เหรียญที่มีความนิยมสากลนะครับ อาจจะเป็นความชื่นชอบของกระผมคนเดียวนะครับ บางทีเหรียญที่ผมตามหานี้นักสะสมท่านอื่นอาจจะไม่ ชื่นชอบและไม่รับซื้อนะครับ เหรียญที่ผมจะมารับซื้อในคลิปนี้ผมให้ราคาเพียงเหรียญละ สองหมื่นห้าพัน บาทสูงสุดกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นชนิดราคา หนึ่ง บาท เรือหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ แต่ก็ดังที่ผมได้บอกไปนะครับ บางทีเหรียญที่ผม รับซื้อนั้นนะครับ นักสะสมท่านอื่นอาจจะไม่ชื่นชอบเหมือนกระผมนะครับ ถ้า ถ้าผมรับซื้อ แบบนี้ เพื่อนๆส่งไปให้นักสะสมท่านอื่นดู นักสะสมท่านอื่นอาจจะบอกว่าไม่มีราคาแบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ หรือว่าเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์นั้นมีทั้งแบบราคาถูก ที่ผมยังไม่รับซื้อและแบบที่ผมตามหาราคาแพงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้อธิบายไปนะครับว่าจุดสังเกตอยู่ตรงไหนนะครับ แบบราคาแพงนะครับ มาดูทางด้านหน้าของเหรียญก่อนนะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญนั้นดูด้วยกันสามจุดนะครับ ให้สังเกตยอยักษ์นะครับ จะห่างจากพระพักตร์ของพระองค์ท่านนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็หางของสระไอนะครับ จะชิดใกล้เกือบจะติดขอบเหรียญเลยนะครับ แล้วก็หางของปอปลาด้วยนะครับ ก็จะชิดใกล้เกือบจะติดขอบเหรียญเช่นกันนะครับ แล้วมาดูเปรียบเทียบ ทางด้านหน้าของเหรียญแบบที่ยังราคาถูกผมไม่รับซื้อนะครับ เห็นไหมครับ จะตรงข้ามกันกับแบบราคาแพงนะครับ ยอยักษ์นั้น ก็จะ ใกล้กับพระพักตร์ของพระองค์ท่านเลยนะครับ เกือบจะชิดเลยนะครับ แล้วก็หางของสระไอนะครับ ก็จะห่างจากขอบเหรียญมากเลยนะครับ รวมถึงหางของปอปลานะครับ ก็จะห่างจากขอบเหรียญมากเลยนะครับ มาดูทางด้านหลังของเหรียญนะครับ แบบราคาแพงนะครับ ดูด้วยกันสองจุดนะครับ ดูที่หางของสอสลาและก็หางของเลขห้าไทยนะครับ จะชิดติดกับขอบเหรียญเลยนะครับ แบบนี้คือแบบราคาแพงนะครับ แล้วก็มาเปรียบเทียบดูกับแบบที่ราคาถูกนะครับ ที่ผมไม่รับซื้อนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าหางของสอสลานะครับ แล้วก็หางของเลขห้าไทยนั้นจะห่างจากขอบเหรียญมากเลยนะครับ จะมีช่องว่างเยอะเลยนะครับ ไม่เหมือนกับแบบที่มีราคานะครับ ที่ชิดเลยนะครับ หากใครมีแบบที่มีราคาแพงที่ผมอธิบายไปทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ถ้าเหรียญนั้นไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าว่าเหรียญนั้นมีสภาพผ่านการใช้งาน ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามลำดับด้วยนะครับ หากว่ามีอยากจะขายอยากจะส่งรูปให้ผมดูนะครับ ไอ ดี ไลน์อยู่ชื่อคลิปแล้วนะครับ